เดี๋ยวเขาเหยียบ
เหลือตา
เนาะ ได้ข่าวว่าออกพี่น้องเอ้ย บ่าวโจก็เลยแล่นมาเบิ่งเนาะ จ้ะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้อหลายอาทิตย์ครับ บ่ได้ลงคลิปเด้อครับ มีปัญหาเล็กน้อยทางเทคนิค <laughs> มีปัญหาเทคนิคทางเล็กน้อย เฮาไปหาเห็ดมื้อนั้นเนาะ สาวสกลเนาะ จ้ะ มาเห็ดกอมื้อที่ 2 ที่ 3 แล้วครับ ขาวเห็นบ่ แต่เกิดประสบอุบัติเหตุมานิดหน่อยเนาะ จ้ะ ก็บ่น้อยเลยพี่น้อง เจ็บอยู่เป็นอาทิตย์ครับ ย่างอยู่ 4-5 มื้อคือกัน ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับ ก็บ่ได้แจ้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนั้นแหละครับ มื้อที่เฮาได้เห็ดมามื้อสุดท้ายนะครับ ลงคลิปมื้อสุดท้ายนั่นแหละ ก่อนที่ออกมาหั่น ถนนมันลื่นพี่น้อง รถก็เลยล้มเนาะ
จ้ะ
ปวกนี่ก็ออกสองมื้อเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังเจ็บอยู่ก็เลยบ่ได้มา มามื้อนี้ ได้ข่าวว่าเขาออกก็เลยมาเลาะเบิ่งมื้อนี้ครับ หลังจากที่พักฟื้นมา เจ็บพี่น้อง ถือว่าเจ็บแฮงครับ รอบนี้ อ่ะ เดี๋ยวสาวสกลเปิดหาอีกก่อนเด้อครับ ปาด เลยหูตาเขา
อัน จนแบบว่า จนมุ่น <laughs> หม่องเพิ่นเอา
เพิ่นเคลียร์แถวนี้มุ่นเบิดเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นได้สามหาบพี่น้อง
อ้าย
มาสามคนก็ได้สามหาบเมื่อ เขาได้ยินข่าวเนาะ แต่ว่ายังเจ็บอยู่ครับ เลยบ่ได้มา มามื้อนี้บ้านเพิ่นเอาหมด
ยังเหลือเพิ่นน้อย
ไปครับ สาว เหลือดอกเดียวพี่น้อง โอ้ย จะเป็นเพิ่นเฮ็ดคัก ที่อยู่นี่ประมาณสามงานเห็ดออกเบิดเลย เพิ่นเอาเบิด ไปครับไป ยังมาพ้อ กำลังเกิดเนาะ หมู่บ่ใหญ่
ค่อยเก็บไปเรื่อยเนาะ
โอ้ เพิ่นได้สาวเห็นแล้วสาว เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เพิ่นได้ หาคนที่ ยับ ยับ เจ้ายับ มันเป็นเห็ดปวกหัวดำ
เจ้าน้ำมันก็เป็น
มันจะเปื่อย อุ้ย ไม่เสร็จ
เจ้าน้ำก็เป็นแบบนี้ มันเปื่อย
เปื่อย ตัวใดเอาได้จังเอาดอกใหญ่มัน
อุ้ย นี่ มันเปื่อยหมดเลย
เอาแต่ดอกใหญ่ ไป พี่ทางพี่ พี่สาว จะอ้อมหลังเข้าไป ออกในทางน้ำไหลเนาะ
ฮะ
เพิ่นออกในทางน้ำไหลเพิ่นเลยเปื่อยครับ อันนี้เห็ดขาวเห็ดบด
ใช่
ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่
ได้บ่
อ่ะ พอได้แกงอยู่ดอก
บ่ได้เลย
นี่ครับ ไต่ไม้ เดี๋ยวอย่าไปเบิ่งนำสาวสกลอีกฝั่งหนึ่งครับ สาวสกลเก็บมือ นี่มือคือจะบ่เห็นเห็ดปวก
หัวดำ โอ๊ย อันนี้บ่
พี่สาว นี่นี่ ไต่นี่ ไต่นี่
ไหน
นั่นแหละ ไต่มือจัน ได้อยู่บ่ นี่แม่นี่
นี่บ่ มันดำ บ่เห็น
เอาละครับ บัดนี้ <laughs> จิ๋ว ก็จมน้ำลงไปเหิงแต่ก็เดียว
ได้บ่สิคะเนาะ
หมู่บ่หนาเนาะสาวเนาะ
แม่นจ้ะ
ยายๆ ไปเด้อครับ เห็ดปวกคือจั่งเห็ดปวกใส่น้ำอยู่
เห็ดปวกหยัง
อันนี้เป็นเห็ดปวกข้าวดอ ปวกหัวดำ ปวกข้าวดอ แล้วแต่คนสิเอิ้น บางคนก็เอิ้นเห็ดปวกจิก เห็ดปวกหยังก็ไป หลายเห็ดปวกเนาะ โอ้ สองดอกนี่นั่น โอ้ย จุ่ม
ตูม ตูมอยู่ในดินก็มี พี่
หายากเนาะ อยากอึดนี่เพื่อสิได้
แม่นจ้ะ
ก็ต้องคอยมาล้างแกง คือจั่งเห็ดปวกใหญ่เฮาก็ได้มาก็เฮ็ดส้มเนาะ
จ้ะ
แซ่บขนาดพี่น้อง พี่น้องผู้ใดได้เห็ดปวกหลายๆ บ่เคยเฮ็ดส้มนี่ลองมึงเด้อครับ
โอ้ย ปวก
เห็ดอย่างอื่นก็เฮ็ดส้มได้เนาะสาวเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดบดนี่ก็เฮ็ดส้มแซ่บเด้อพี่น้อง ดึงเลยสาว เออ เพิ่นถืกฝนแน่ขาเพิ่นอย่างนี้
หลายเนาะ
หมุนป่าไป
ไอ้วะนี่
แต่ดอกเพิ่น
ย่านเหยียบเพิ่นมีดอกตูม
ดึง
ปวก
ไปครับ งอกตัวนี้เลย สาว มันสิบ่พอเนาะ เห็นแต่ฮอยเพิ่นเอาก่อน ยังพอได้กินยังงัดอยู่ ไปครับ สาว ใหญ่ๆ ไป
ออกบ่หนาเนาะ
จ้ะ อ่ะ มีสองดอกครับ พอได้งัดได้จิ้มอยู่
เอาทางไหน เอาทางนี้ก่อนบ่
จ้ะ พอได้จิ้มได้งัด หน่อยหนึ่งก็ยังมีแฮง ใต้ใบไม้แม่นอยู่บ่
ใช่
ใต้เปลือกแดง หั่น หนูทับเลย ทับแล้ว เออ
มันเปื่อย
เปื่อยบ่
จ้ะ
โอ้ เสียดายเนาะ
แม่น มีแต่ปลวกกินเพิ่น
ปลวกกินเพิ่น แสดงว่าออกหลายมื้อเติบ
นี่เด้อ เท้า
บ่เห็นแล้ว
เปื่อย ปลวกกิน
เฮามามื้อน่ะบ่ทันเห็นออกเนาะ
แม่นจ้ะ
สองมื้อบ่ มามื้อหนึ่งเนาะ บ่ได้มามื้อเดียว เห็นเพิ่นออกบานหมดเลย เอาไปครับ เอา ได้อยู่บ่
ได้ คุณดอกหนึ่งอยู่เด้อ
พาพี่พาน้องข้ามไม้มาเลย สองดอกเด้อ สามดอก สามดอก
ใช่
หอม หอม
เอาบ่ได้ก็บ่เอาเนาะ
จ้ะ
สิเอาแต่ตัวมันเอาได้เนาะ
ไปครับ สามดอกครับ นี่บานบ่
จัก หนูน้อยบ่แม่นน่ะ แม่น
อ่ะ สาว นี่บ่ดีบ่เห็นเนาะ
จ้ะ
ไปครับ ขึ้นข้างบน ปาด พอลุ้นกระสุนปืนใหญ่ครับ บ่แม่นกระสุนธรรมดา กระสุนปืนใหญ่ ใบไม้ทับอยู่ก็แม่นเด้อ เจอ
นี่ดอก สองดอก
เห็นอยู่
เอาไว้ก่อนนะ
จ้ะ
ดอกงามเลย
งามนะ เอาพี่สาว โอ้ย ดอก พี่น้องมึงดอกดิ โอ้ย ดึงเอา เออ กำลังโผล่นะ หมุนถือว่าให้แน่นอนหนึ่งเนาะ ดึงเอาโลดสาวเอ้ย เจ้าเหยียบมาแล้ว ค่ำเลยพี่น้อง ตอนนี้เวลา 5 โมงเนาะ 5 โมงแลงแล้วเด้อครับ สาวเก็บ บ่กล้าย่างพี่น้อง ย่านเหยียบ ให้สาวสกลเก็บเลย อาศัยว่าแพนกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งเอา เบิ่งจุ่มนะ <laughs> ว่าโจเห็นดอกบานเพิ่นก็บ่เห็นดอก บ่เห็นดอกบาน สาวสกลเก็บให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งไกลเนาะ งามเลย เอาดอกนั้นมานำเด้อ สองดอกจ้า สามดอก โอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง เหลืออยู่อีกดอกหนึ่งครับ มาสาวมา เสียงคนเว้ากันมาแซวๆ เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย หอมเนาะ
จ้ะ ไปครับผม รอหาอีกก่อน